Casi nada en realidad. Lo que les da una... ¡Busca el remate! ¡Gol! Puede buscar el disparo. ¡Y el disparo! ¡Gol! ¡Gol, gol, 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 gol!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
มาครับทุกคนมารีวิวปีกสายจี๊ดจากพรีเมียร์ลีกครับ Antoine Semenyo ครับ ปีกที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสฮึดฮอตฮิตฮัตฮอตฮอตในพรีเมียร์ลีกมากๆ เหล่าทีมใหญ่อยากได้ไปครอบครองไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลแมนซิตี้แต่เหมือนมีข่าวว่าจะไปอยู่กับแมนซิตี้แต่ก่อนอื่นกันใดสวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคย kaling กับรายการรีวิวตามใจกูครับโดยแนวทางการอัพผมจะอัพแบบนี้นะครับทุกคนแนะนำว่าเอาไปเล่น เอส เอส ก็ได้หรือว่าปีกก็ได้นะแต่ส่วนตัวในการรีวิวผมเอามาเล่น เอส เอส นะจะได้มีไฮไลท์ยิงบ่อยๆนะขี้เกียจไปลากเลื้อยริมเส้นนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มเจ้าตัวนะครับเอ้ยไปส่องค่าพลังก่อนโดย boost ที่แนะนำใส่ใส่เป็น striker ก็ได้นะครับ ball carrying หรือเทคนิคนะโดยเจ้าตัวจะเป็นปีกริมเส้นที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอายุยี่สิบห้านะครับผม ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผมนะครับมาในสไตล์ Pulisic Winger นะครับสามารถเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้ เอส เอส ได้ปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาได้นะครับค่าพลังด้านในก็ประมาณนี้เลยครับจะเด่นไปทางด้านความคล่องตัวครับ ball control dribbling การไปกับบอลนะครับผม เฮ้ยขอโทษแต่ว่าจ่ายสั้นจ่ายยาวไม่ได้ดีแล้วก็จบสกอร์ไม่ได้ดีมากนะครับแล้วก็ speed อยู่ที่ speed เก้าสิบสี่ speed ต้น เก้าสิบสาม นะครับ kicking power เก้าสิบสอง นะครับใช้สองเท้า very high ก็คือยิงได้ทั้งสองเท้าเลยนะสำหรับทางด้าน Antoine Semenyo ตัวนี้นะครับ skill ที่ได้มามีสับขาหลอกครับ double touch ครับ skill chop ครับ cut inside and turn ครับ sole control ครับ momentum dribbling long range curler long range shooting first time shot แล้วก็ phenomenal finishing skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ fighting spirit ครับแล้วก็ใส่เป็นพวก dribbling shot เสริมเพิ่มเติมไปก็ได้นะแล้วนอกนั้นก็ใส่ที่ตัวเองชื่นชอบเลยนะครับผมสำหรับทางด้าน Antoine Semenyo หรือใส่ Marseille turn ก็ได้นะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นก็อย่างที่บอกครับผมเอาไปเล่นในตำแหน่ง เอส เอส เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าว่า Antoine Semenyo เนี่ยจะโหดขนาดไหนเหมาะแก่การตามล่ามาใช้งานมากน้อยเพียงใดไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิว Antoine Semenyo ครับช็อตแรกรับบอลมาจากอุสมานเดมเบเล่แล้วยิงแฉลบเข้าไปครับโอ้โหบอกเลยว่านี่คือปีกสายจี๊ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่งตรงมาดูความพิ้วครับโยกหลอกแล้วใส่สกอร์ครับยังไม่ได้กดทักษะหรือท่าอะไรเลยนะครับแค่เอียงตัวเบาๆกองหลังก็หลงกันเป็นร้อยแล้วครับแล้วคาฟูครับไม่ใช่ <laughs> คูคูเรย่าครับยกมาให้ครับแล้วโอ้โห Antoine Semenyo ครับโหม่งเบาๆเข้าเป็นประตูแบบนี้เลยครับโอ้โหคาฟูเฉยหัวฟูมากกว่าเมื่อกี้พูดผิดครับทุกคนโอ้โห นี่ดูครับ จังหวะครับคูคูริ ย่าครับงัด
Ha sorprendido mucho para bien, ¿eh?
มาให้ครับ
En cuanto la línea ofensiva ha recuperado la sintonía, se han empezado a suceder las combinaciones en los espacios y han roto la maraña defensiva del rival.
แล้วอ องตวนเซเมนโยครับโฉบมาแต่ ไหนไม่รู้ครับ แล้วโหม่ง สะบัดเบาๆเข้าเป็น ประตูเฉย เลยครับ
Sí, sí, totalmente de acuerdo.
แล้วช็อตนี้ครับดูจังหวะครับ
Se nos acaba el tiempo.
ไหลมาอุสมาน แล้วดูเอียง
Muchas gracias por todo, Julio Maldonado, Maldini.
ยิงฉลับเข้าไปสวยๆครับ
No, gracias a ti.
แล้วบอลแม่งกระดอนไม่สูงด้วยไง
Chao, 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 chao.
เหมือนปั่นเลยครับโอ้โหแล้วผู้เสาตูไปไม่ถึงครับ ไปดูช็อตนี้ครับ ปั่นเบาๆเข้าไปหน้ากรอบครับ
Bueno, Julio, coméntanos cómo has visto el partido de hoy.
โอ้โหยืนอยู่หน้ากรอบคนเดียวโล่งๆ
Creo que hoy hemos presenciado la actuación de un equipo muy trabajado, ¿eh?
ครับดู เพื่อนหมากไซเทิร์น จ่ายมาแล้ว
Está claro que entrenan duro y que los jugadores se conocen
จังหวะเดียวจาก อุสมานเดมเบเล่ออง ตวนเซเมนโย
muy bien y juegan de memoria.
รับบอลมาแล้วก็ปั่นเบาๆเข้าเป็นประตูสวยๆงามๆแบบนี้เลยครับทุกคน
Sí, sí, totalmente de acuerdo. ¿Ahora?
และช็อตนี้ดูความเร็วครับ วิ่งหนีฉีกหนีเปาโรมาลดี้มาปาดด้านหน้า แล้ว double touch แล้วซัดสกอร์ครับโอเคเลยครับสวยๆงามๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปตัดเกรดดีกว่าว่าเราจะให้เกรดอองตวนเซเมนโยประมาณไหนกันดีครับสำหรับอองตวนเซเมนโยร่างนี้ครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับอองตวนเซมินโยส่วนตัวผมว่าโอเคนะแต่ แต่ผมรู้สึกว่าจบสกอร์กับการจ่ายบอลเจ้าตัวยังไม่ได้ดีมากนะเดี๋ยวรอในอนาคตย้ายไปอยู่ในสโมสรตึงๆค่าพลังน่าจะ buff ขึ้นมาทำให้ตัวเองมีร่างโหดๆมีร่างตึงๆโผล่มาอย่างแน่นอนครับแต่ภาพรวมคืออยู่ในเกณฑ์ดีเป็นปีกที่มีความเร็วมีความพลิ้วครับสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยสารพัดประโยชน์นะครับก็ภาพรวมผมตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณแปดถึง แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วนะครับสำหรับปีกผู้รู้สึกวิงเกอร์ลายนี้นะเพื่อนๆที่เปิดได้หรือลองใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะ ไอ ดี หลักผมกดเก้าร้อยทองออกตัวเนี้ยโคตรดีใจนะครับ <laughs> เสียดายไม่ได้ดูโซบอสไลน์ไม่งั้นน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Antoine Semenyo เพื่อนๆลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างกันได้เลยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม